กลับ 6 โมง ว้าย บอกเลย อุ้ย มึงเจ้าเบิ่งหน้ายาแน่
ไม่ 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 อ่ะ ดูก่อน ดูยายก่อน ไม่ ไม่
ไปลงน้ำเลย ลงน้ำเลยเร็ว
ตาหัก ตาหักเนี่ย
มาจับมือกัน
ระวังตกนะลูก
จ้า
ป้าขึ้นมาเด้อ หาคนหิวเขา หาคนเลือกคน
เออ ทำไมไม่เอารองเท้าล่ะ มันร้อนตีนอยู่เด้อ ข่อยคือว่าเอา พ่อไปเอาไป เดินไปเอามาให้แม่ด้วย เออ กลับ มายังก่อน มายังก่อน บอกไม่กันนะ อีไหนน่ะ ไปเอารองเท้าเด้อ
เราเก็บของเราคืน
หอมแก้มเท่าไหร่คะ
หอมแก้ม 200
200 100 หอมแก้มตา 100 หอมแก้มตา 100 หอมแก้มย่าเท่าไหร่ หอมแก้มย่าสิ หอมแก้มย่า เอ้ย หอมแก้มย่าฟรี <laughs> โอ้ย ไม่ ไม่ ไปแล้ว
แม่ใหญ่มาก
มา แม่อุ้ม อย่า แม่อุ้ม
ลงมาเถิน ลงมาเถิน
คอยลงนะย่าเอ้ย ปาด
แม่คอยลงเด้อ มันสั่นจักหน่อย
ฮัด ปาดย่า พูดนะ ว้าย สระน้ำสวน หนูอย่าเป็นอย่างนั้นสิลูก สระน้ำเขาสวนกวางค่ะ ให้หล่ามาเล่นน้ำพะนะ
ป๊าป๊าไป
ฮะ ไปไหนอะลูก
ป๊าไป
ไปไหน
ไป ในน้ำ
ลงน้ำ มูเจ้าได้ยินบ่ ไป ไปลงน้ำเขาว่า
ใส่ชุดว่ายน้ำเลย
ชุดว่ายน้ำหนูก็เอามานะ <laughs> ดูเขาจะใส่ชุดว่ายน้ำให้ดูนะวันนี้
เมลอน อีเมลอน ครับ คนละ 100 เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย
เฮ้ย
เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย
น้ำ ย่า น้ำ
ไป ไป ไป
ไป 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 เด็กเล่นที่ไหนอะคะ มีแต่ของเด็กน้อย ของเด็กน้อย ของผู้ใหญ่บ่มีแม่นบ่
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ แม่ขอถ่ายรูปแม่ อันดับแรก
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายรูป เอาไม่ให้เล่นน้ำนะไม่ให้
หนูไม่ให้เล่นน้ำนะ
เล่นน้ำไหม ไอ้คุณไอ้คุณกันแล้วจะคุณละคุณโอ้
ไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว
แม่คู่กำลังขึ้นมาอยากมาเห็นแมนเราไปสู่งานนี่ว่าตามีอันนี้ว่างอัน ไล่สดอันกลุ่มปิดเราไม่ได้ไปเราเสียหลายเราซื้อบัตรมา
ขึ้นไปทางไหนคะ
ทางบันไดเลยค่ะ
ไป น้องเพชรกลัว น้องพลอยกลัว นี่มาดูนี่ดูอะไรเนี่ย มีอะไรมั่ง ชี้ให้ยายดูหน่อย เออ มีอะไรมั่งลูก หนูมาดูช้างลูก มายายชี้ให้ดูนะ เอาขึ้นมา เออ หืมโดนอะไรไหมน่ะ โดนแผลไหมล่ะนะ นี่
จักปีแล้วแม่
ปี 9อันนี้ยีราฟ ยีราฟ
เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนเร็วๆเก็บตังค์
ไปไหนเร็ว
หาขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ย่าบ๊ายบายย่าก่อน บ๊ายบายย่า10แล้วนะ สวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าสวยๆจ้า มาเร็ว พูดจริงๆ พ่อจัดการคนนั้นเลย พ่อคนนั้นเพราะว่าคนยายบีเอาไม่ได้ยายบีปวดหัว มีเด็ก ยา มาบ่ได้ยายางรัดนี่ยา <laughs> สิว่าได้ขี่เรือติเนาะบัดนี้เนาะ
อ๋อมันแบบที่ห้องบุญใน YouTube ได้ยังไง
บ่
เออลองขี่ไปลองไปเลยหมดเลย ส่วนน้ำน่าเที่ยวก่อน ส่วนแรงเขาขี่รถมา
ไหน
เดี๋ยวลงไปทางใต้
แม่
เนี่ยที่เขาเดี๋ยวผมมาเห็นไหมเนาะ
มาเล่นอยู่พี่ยาหอมหอม เพชรเอ้ย อย่าพึ่งไปมาใส่ชุดเนาะอาบน้ำก่อน ยายกระเป๋ามาเด้อโอ้พูดเลยหอยมาแล้วหุ่น <laughs> เบิ่งยายบีเตรียมชุดว่ายน้ำ <laughs> ไอ้บีคอโต นู่นของเล่นหนูอยู่นู่น ใส่แนวเล่น
พี่ไม่ย่ามานั่งพี่
ใส่แนวเล่นของเด็กหน่อยใส่
มาเปลี่ยนสูตรเด้อมาเปลี่ยน
พูดดิ
เด็กต่ำกว่า120เซน
พูดไปหาเจ้า
ควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง หนูเพิ่งสูง84เอง หัวตะตื่น จ้ะ คนนั้นตื่นก่อน ใส่คุณตีค่าของเด็กหน่อย ใส่ของเด็กหน่อยทางไหนจ้ะ ไม่รู้ ไปถามเพื่อนเนี่ย
แต่เขาต้องดูแลเองนะนั่นแหละ
มูเจ้า ลงดูแลเองเลยเขาเรียนไม่ได้
อ๋อเหรอ เอาแล้วเพื่อนได้บอกว่าของมันมีของเด็กอยู่นะ
ไว้มันตื่นกับสร้างเด้อมัน
ไม่ใช่มันมีของเด็กอยู่นะคือนู
อ๋อ่
น
เราไปเบิ่งทุกคน
ใช่
ก็จะว่า
อันนี้เป็นของเด็กใหญ่
ก็จะว่าต่อไปญาติมันหัวสักเที่ยว
ก็จะมาดูแลเขานี่แหละวันนี้เนี่ย
หัวฉักเนาะ หัวฉักหัวฉักหัวฉัก หัวฉักหัวฉักหัวฉักดีๆนะคะ
ป้า ด
น้องเพชรจะใส่ชุด
มาถือกล้องให้เปลี่ยนชุดให้เขา
น้องเพชรจะใส่ชุดอาบน้ำนะคะ
เปลี่ยนชุดให้เขา
มาค่ะยายบีถอดให้นะคะ
หันกล้องนี้เลยพ่อ
อีดา
โป๊ะ
เต็ง
โป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วพ่อก็หันมา
เซ็ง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 
นั่นนะ
จ้า ไม่ แม่โอ แม่โอที่เขาลงเจ๊เพื่อนพอแจ๊ที่บอกพูดโอ
อุ้ยแก้
เออเมื่อกันนักตัวแม่บ่เกี่ยวกัน
โป๊ะหลับตา บอกคุณยายหลับตาแล้วบอกคุณยายหลับตาก่อน ปิดตาด้วยปิดตาปิดตา ปิดตาตรงนี้ไง
มีเที่ยว
ปิดตาหนึ่งตานี่ตาอยู่นี่ จริง ตาเรียบร้อยแล้ว
เล่นไป
ตามาดูนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าพึ่ง เอาสายขึ้นก็ได้ตัวนี้ เดี๋ยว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 เอาสายขึ้นก่อน เอาเด้ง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 
มันก็ได้อยู่หรอก ไม่นั่นหรอก
เด้ง
เด้งดึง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 
เด้งเอา
เด้งดึง
เงืดเงืด
เด้งดึงเด้งดึง แฮะ แฮะ เต๊ะถึงเต๊ะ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 ถึง
น่าเอาสายขึ้นแม่แตน
มันไม่มีอันเนี้ยเต๊ะถึงเต๊ะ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 ถึง เต๊ะ
มันก็ย่างตก
โอ้
ย่างตกก็เป็น
กูก็กลัวตกไงก็เขาเนี่ยตรงเนี้ยมันเสี่ยง
เดี๋ยว ยายสอบบ่ ขึ้นเบิ้ง ไป
เฮ้ยไปไม่ได้หนา
เต้เล่เล่แม่พญาเล่
เอา
เจ้าจะไปนี่ฉันเบิ้งหลานอยู่แล้วเจ้าจะ
ย่างเบิ้งย่างเบิ้งกันนะ
แม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนในห้อง
เราไม่ได้มาไหม
มันมีเช่าอยู่
เอาเหรอ
ครับ
แต่เราลงแค่นี้น่าจะได้อยู่นะ
อืม
เขาก็เปียกไหมเนาะ เขา กับที่รถ ยายบีเอาอีกกล้องนึงมาให้ถ่ายภาพนิ่งไว้นะ ก่อนลงน้ำเนี่ย เดี๋ยวยายสำรวจก่อนว่าอ่านก่อนมานี่ เด็กต่ำกว่า120เซนติเมตร ควรอยู่ในการดูแล ของผู้ปกครอง เดี๋ยวยายพาลงอยู่ เดี๋ยว มา มากูจะไปไหนเนาะ
เอ้ยเขาเปิดแล้วบ่นะเขายังไม่เปิดลูก
มานี่
ไปไม่
อุ้ย ทะเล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  เจ้าคือว่าแนะนำว่า พระเจ้าคือว่าแนะนำว่า นั่นเนาะ ถ่ายรูปภาพนิ่งนี่แหละ เอาเลยนี่แหละเอาอย่างนี้แหละ
ไปตาพาลงไปไป
ตาไม่ได้หรอก ตาไม่ได้หรอก ต้องไปเปลี่ยนไปเช่าชุดก่อนเอาบัตรในนั้นน่ะ บัตรในกระเป๋า อ่ะยายบีไอ้ลูก เห็นโน่นไหม
แม่ต้องไปเข้าชุดกันไป
เอาจับเอา ไปเช่าชุดเลยเจ้าไปเอาหนึ่งในนั้นไปเอากล้องให้ย่า เอากล้องไปให้ย่าค่ะ เอากล้องไปให้ย่าเลยพ่อจะอยู่ตรงนี้แหละ ไป จะอยู่ตรงนี้ก่อน ให้ย่าถือกล้องนะน่ะ
ไปเอาหลานซอยแล้วดีไหมดีไหมดีไหมคะ